สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันเป็นคนไทยนะคะ <laughs> พูดภาษาไทยได้แต่เป็นคนอินเดียชาวอินเดีย อยู่ประเทศไทย แต่ว่าวันนี้ที่ทำวิดีโอเนี่ยพอดีอยากจะทำเพื่อจะเตือนประชาชนทุกคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ พอดีเราได้ เบอร์โทรมีคนโทรเข้ามานะคะ แล้วเขาก็มีการพูดเสียงว่าเดี๋ยวเราอัดเสียงของเขาไว้นะคะ มันเป็นเสียงที่ว่าเราคิดว่าทุกคนควรจะรู้ เพราะว่าเราสังเกตว่าแบบนี้มีวิชาชีพหลายคนที่โทรเข้ามาแล้วก็ทำให้คนตกใจกลัว ในการที่ว่าถูก โทรศัพท์เนี่ยถูกระงับนะคะ เราก็เลยอยากให้ความรู้กับทุกคนว่าอย่าไปเชื่อใจนะคะ หรือว่าไป บางทีคนไม่มีความรู้เนี่ย บางทีมันก็เป็นไปได้ที่เรากลัวก่อนอย่างแรก ถ้ามีใครโทรเข้ามาแล้วบอกว่าโทรศัพท์ของคุณเนี่ยมีคนมีการล้อเลียนเกิดขึ้นว่ามี ใช้โทรศัพท์มีคนโทรล้อเลียนว่าใช้โทรศัพท์ของคุณเกี่ยวกับเบอร์ของคุณโดยเฉพาะเนี่ยแล้วก็โทรเข้ามาบ่อยครั้ง เราก็เลยจะระงับบริษัทโทรศัพท์ของคุณ 2 ชั่วโมงนี้ และภายใน 2 ชั่วโมง ถ้าคุณไม่อยากถูกระงับ ก็ให้กดหมายเลขต่อไปนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะแจ้งมา อย่าได้กดเด็ดขาดนะคะ ก็คืออยากจะให้ความรู้อย่างหนึ่งว่า ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมติโทรศัพท์ของคุณเนี่ยถูกลอกเลียงมาใช่ไหมคะ โทษทีนะคะไม่ได้ทำไม alarm <laughs> ตั้งนาฬิกาปลุกไปโอเคก็คือถ้าสมมุติมีใครล้อเลียนเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์ของคุณหนึ่งข้อแรกให้จำไว้นะคะว่า ถ้าเป็นบริษัทเขาจะระงับคุณเลยเขาจะไม่โทรมาแจ้งคุณใช่ไหมคะขนาดเงินถ้าเราไม่จ่ายเงินตรงเวลาเนี่ยเขาก็ระงับเราหรือไม่เขาก็ให้เวลาสัก2 เดือนเต็มๆหลังจาก2 เดือนเต็มๆเราไม่ได้จ่ายเขาเนี่ยเขาก็จะระงับใช่ไหมคะนี่คือความรู้ทุกคนรู้อยู่แล้วที่ใช้บริษัทของถ้าเป็น AIS ดิฉันใช้ AIS ดิฉันเลยทราบนะคะแต่ว่าถ้าเรื่อง DTAC ดิฉันไม่ทราบเพราะไม่ได้ใช้ DTAC มันมีเครือข่ายตั้งเยอะแยะคุณก็ลองดูนะคะว่าถ้าสมมติเนี่ยโทรศัพท์ของคุณเนี่ยจะถูกระงับทำไมเขาต้องโทรมาแจ้งก่อนตามหลักการเนี่ยก็จะส่วนใหญ่เขาจะระงับเลยถ้ามี complain เพราะไม่มีใครอยากจะให้ complain เกิดขึ้นต่อเนื่องใช่ไหมคะก็เขาก็จะระงับมันก็จะง่ายนิดเดียวเราก็แค่โทรไปเราไปที่ศูนย์ของเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้เราก็บอกเขาว่าทำไมโทรศัพท์เราถูกระงับแล้วคุณก็จะทำเรื่องต่อได้แต่มีวิชาชีพหลายคนที่ว่าเอาเปรียบคนที่ไม่มีความรู้ก็เลยไปบอกว่าส่งโทรมาหาคุณบอกว่าเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ของคุณถูกระงับแล้วนะภายใน2 ชั่วโมงถ้าไม่อยากถูกระงับให้กดหมายเลขเบอร์ตามเก่าๆนี้เขาก็จะมีบอกเป็นเครื่องอัตโนมัตินะคะอย่าไปเชื่อเด็ดขาดวางโทรศัพท์ทิ้งทันทีไม่งั้นเขาจะรับโทรคุณถ้าคุณรับโทรศัพท์เขาหรือไม่ก็รับเสร็จแล้วคุณฟังข้อความนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้ใช้สติปัญญาแล้วก็รับปิดวางโทรศัพท์ซะ ไม่งั้นถ้าคุณทำตามที่เขาสั่งว่าให้กดเบอร์นี้เบอร์นี้ต่อไปเนี่ยเขาก็จะต้องการเอาเงินจากคุณ ให้คุณไปโอนเงินเข้าบัญชีนี้ เพื่อจะได้เราไม่ทำในการไอ้เนี่ยค่ะปิดเครื่องของคุณสัญญาณของคุณใช่ไหมคะ ไม่มีองค์การที่ไหน AIS ไม่ทำแบบนี้ DTAC ไม่ทำแบบนี้ เราก็ยังไงอยากจะปกป้องประชาชนทุกคนที่ใช้มือถืออยู่ตอนนี้ อย่าไปเชื่อถือคำพวกเบอร์โทรศัพท์ที่เราไม่รู้จักเลย และไม่ใช่มาจากบริษัทตรงด้วย ถ้ามาจาก DTAC คุณก็จะรู้ว่ามันมาจาก DTAC ถ้าโทรศัพท์มาจาก AIS คุณก็จะรู้มันมาจาก AIS แต่นี่เป็นเบอร์ธรรมดาของคนธรรมดาที่โทรเข้ามาใช้เครื่องระบบนะคะ ยังไงก็เป็นตักเตือนไว้ว่าอย่าไปเชื่อถือเด็ดขาดแล้วอย่าเข้าใจว่าความกลัวบางทีเนี่ยเขาเอาประโยชน์จากคนที่กลัวง่าย ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้คุณฟังเสียงนะคะ ที่ว่าตอนเขาจะโทรมาเนี่ยเขาจะพูดยังไงในทางเสียงนะคะ เราได้อัดเสียงเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวตอนนี้จะให้ดูนะคะพอดีเราหาเสียงเจอก่อน แล้วนี่นะคะ จะเปิดเสียงให้คุณได้ยิน เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาเป็นเบอร์ 084 313 2
สวัสดีค่ะ สำนักงานโทรคมนาคมแห่งชาติเขต 43 เนื่องจากหมายเลขโทรศัพท์ของท่านมีผู้ร้องเรียนเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2565 เข้ามาเป็นจำนวนมาก
วันนี้ เรายังไม่เปิดเครื่องมือถือเลยแต่เช้า
ส่งผลให้ต้องระงับการใช้งานหมายเลขโทรศัพท์ของท่านภายใน 2 ชั่วโมง เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกระงับการใช้งาน
มา
ติดต่อเจ้าหน้าที่ กด 9
แล้วเราก็ไม่ได้กด9นะคะเราก็ปล่อยไปแล้วจะดูซิว่าเขาจะทำอะไรไหม แล้วเขาก็ปิดเครื่องไปเองเลยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
Thank you.
ก็ที่เขาโทรเข้ามาเนี่ยก็เป็นเบอร์ที่เราแจ้งไปเมื่อกี้นี้ที่เริ่มจาก084อะไรก็ไม่รู้ ก็คือเขาอาจจะเปลี่ยนเบอร์ก็ได้นะคะ แต่เราแนะนำว่าอย่าไปเชื่อถือเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้า AIS จะโทรมาเขาจะไม่โทรแบบนี้ค่ะ AIS เขาจะเป็นศูนย์โทรมาเองโดยตรงนะคะ นี่จะไม่ได้โทรมาเป็นเบอร์ของประชาชนทั่วไปเขาต้องเป็นเบอร์ของศูนย์โดยตรงนะคะ ก็ยังไงก็อยากจะตักเตือนทุกคนที่ใช้มือถืออยู่นะคะ ตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากที่ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ